ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมประวิชญ์ บุญล้ำนะครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยรุ่งเรืองยนต์333นะครับ ผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ วันนี้นะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5040D นะครับ ต้องบอกว่าคลิปที่แล้วนะครับ 40 แรง คันสุดท้ายปล่อยออกไปอีกแล้วนะครับ ปล่อยออกไปที่ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสต็อกใหม่เลยนะครับ เข้ามาใหม่ หมาดๆเลยเมื่อวานนี้นะครับ โอเค ยังไม่ได้ติดใบมีดเลยครับ เดี๋ยวผมพาชมรถ วันนี้พาดูสต็อกนะครับ นี่เลย 40 แรงนะครับ ยอดนิยมนะครับผม เพิ่งเอาเข้ามานะครับคันนี้เพิ่งเอาเข้ามา ยังไม่ได้ประกอบใบมีดเลย นี่ นะครับ มารีวิว รถยอดนิยมนะครับ ต้อง 40 แรงนะครับ มีอยู่ สต็อกก็มีอยู่ 4-5 คันนะครับ ช่วงนี้เข้ามาใหม่ นี่อีกคันหนึ่ง50 นะครับ 50 แรงนะครับ ตัวนี้ติดใบมีดเรียบร้อยนะครับ ติดใบมีดแล้วนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เบอร์โทร 092 นะครับ 7829680 นะครับ ผมประวิชญ์ บุญล้ำนะครับ ยินดีให้บริการครับ 40 แรงครับ ใหม่ๆเลย